หวัดดีแม่เฮียง
นี่จ้าพ่อไหว
อ้าว ตามแนวทางของแม่เฮียงกับอยู่ซี่ครับผม ได้ยินข่าวว่าฝันแล้ว เอ๊ะแม่เฮียงกลับมาอยู่อุดรนี่ เป็นจังไดคือบ่ถือเลขจักเที่ย
จักบ่ฮู้คือกัน
ว่าได้บอกเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นบ่
ก็บ่ได้บอกก็สิไปบอกกันนั่นอยู่สิไปบอกกัน
ฮะ
ศาลหลักเมืองอยู่ก็บ่ได้มีเวลาไป
ไปศาลหลักเมืองยังแม่ อยู่หน้าศาลเพิ่นก็มีอยู่บ่แม่นบ่ติ
แต่ที่ อยู่หน้าศาลก็เพิ่นมาให้เขา
เจ้าไหม
เจ้าที่เพิ่นมาให้
ฮะ
เพิ่นมาให้เพิ่นให้ไปไหว้อยู่พุ่นศาลหลักเมือง
เอาบ่ทันได้ไปไหว้ศาลหลักเมืองติ
ท่านไปไหว้เพิ่นให้ว่าไปไหว้เจ้าที่อยู่พุ่น
เอ้าแม่เฮียงคือบ่จุดธูปบอกแม่ธรณี
จุดธูปบอกแล้วคนนั้นไปแล้ว
ว่าอยู่นี่ไหม
อยู่นี่บ่ได้บอกเพิ่น
จุดธูปบอกแม่ธรณีนำตัว
ก็บ่ได้บอกวันนี้ก็เลย
เออ
บ่ถืออีหลีนั่นล่ะ
เออแห่งว่า
อยู่นี่บ่เคยถือจักเทื่อ
ก็มาอยู่อุดรนี่ฝันบ่แม่นเลย เป็นจังไดมันสิแม่นอีกบ่บัดนี้แม่เฮียงฝันอีหยัง
ฝันบ่
อืม
เมื่อคืนบ่แม่นเมื่อคืนดอกฝันขอนสิแจ้งอะตี
อะ
4นี่ล่ะ
เออ
ตี 4มาหาตี 5นี่ล่ะ
ติ
ก็เลยฝัน
มันว่าจังได
ว่าจักไปไส ไปนำทางไปเรื่อย
อืม
ย่างไปเรื่อยคือย่างไปนำทางจักอยู่ไสดอกบ่ฮู้ว่าจักไปไส
อืม
ไปแล้ววันนี้ มีควายอยู่ ฝูงหนึ่งนี่ล่ะ
ย่างไปพ้อควาย
ย่างไปพ้อควายมันแล่นมาแต่ไสดอกมันแล่นนำทางมา
อ๋อ
ก็เลยย่างไปผู้เดียวย่างไปบ่มีผู้ใดดอกย่างไปผู้เดียว
อืม
ย่างเล่นไปนำทาง ไปมันย่างลงไปพุ่นล่ะย่างลงไป
เออ
ย่างลงไปแล้วเพิ่นไปเห็นนั่นควายสามตัวนั่นแล่นโด่งโด่ง
เออ เออ อืม
ก็เลย
เอาควายสามตัวมันแล่นมาแต่ไส
แล่นนำทาง
แล่นนำทางแล่นมาหาที่แม่เฮียงนี่บ่
แล่นมาแม่นมันแล่นมาเลยเด้สามตัวแล่นโด่งโด่งมานำทาง
อืม เออ
ก็ย้านมันเนาะก็ย้านมันซนเนาะ
เออ เออ
ย้านมันซนแล้วบัดนี้ก็เลยแล่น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 มาย้านหักงาไม้หักงาไม้สิตีมันนั่นล่ะ
เออ
มันแล่นมาเอ้า
อ๋อว่าสิ ยามมันมาต่ำก็เลยสิหากาไม้ไล่มัน
เออ เออมันสิตำแล่นมาแล่นมาซื่อเลยเด้
เออมัน
เมียก็หักงาไม้งาไม้มันบ่ใหญ่ดอกหักน้อยๆ
อืม
อันก็ย้านความย้านน่ะควายมันแล่นมาหา
เออ เออ
แล่นมาสามตัวควายถึงใหญ่สามตัว
เออ
แล่นมาหามันย้านมันก็บ่สนเท่าไหร่แล่นมาฮอดใกล้ๆมันรุดจึ๊กโลด
เออ
บัดมีตัวหนึ่งพอแล่นมาหาแม่เฮียงเขาอันไปทางหน้า
เอาแล่นไกลไป
แล่นกายตัวหนึ่งแล่นกายตัวหนึ่งพอแล่นเลี้ยวออกทางข้างมานี่
เออ เออ
มันมอไซค์คันนั้นมาทางหน้ากับแม่เฮียง แล่นเลี้ยวหนีจากควายควายสิแล่นต่ำแล่นหนีจากควายไปแสลงลงบันไดบุคคลตัวนั้นเพิ่น
เออ
ไปซ่อนมอไซค์คันนั้นลงข้างทาง
อืม
แม่เฮียงมันควายตัวหนึ่งมันแล่นมาสิชนมาหาแม่เฮียงแม่เฮียงว่าถือไม้มาหยุดจึกโลดเห็นแม่เฮียง
บัดนี้ที่มันหยุดอยู่ตรงต้นหนาไม่เฮี้ยงมันจักตัวมันหยุดอยู่หั่น
มันหยุดตัวเดียว
หยุดตัวเดียว
แม่น ตัวหนึ่งผันแล่นกายแล้วที่แรกมันแล่นมานำกันน่ะสามตัวเฮี้ยงกันมาเลย
เออ เออเออ
สามตัวเฮี้ยง
เลี้ยงหนากระดานมาเลย
มันก็แล่นแบบตัวหนึ่งอยู่อันแบบคือจังสวนอยู่จังซี่บัดตัวหนึ่งก็แล่นสวนจังซี่นะ
เออ เออ
แล่นมันแล่นคู่กันมาจังซี่นะ
เออนั่นแหละเขาเออเฮี้ยงหนากระดานมา
แล่น นั่นล่ะเลี้ยงกันมาแล่นโด่งๆมาเลยนำทาง
อืมมันโดดดงดงมั่งกันนะ
เอ้า มันแล่นนำทางยางแห้งแหม
เออ
ก็เลี้ยวเห็นมันแล่นมาอุ้ยควายจึงมาจึงมาจังซั่นก็เลยย้านเนาะ
เออ
หักงาไม้หักสิตีมันก็หักบ่ได้จักเทื่อหักงาไม้น่ะ
อืม
งาไม้ข้างทาง บัดนี้งาไม้หักจะได้ก็บ่ออกมันเหนียวเนาะ
อืม อืม
จะได้มันก็เหนียวก็หักแต่สิตีควายก็ตีบ่ได้
อืม
บัดนี้ เห็นมันซนนี่คือ จังได๋ล่ะโมโหเด้อบัดนี้
อืมกับมันส้นก็ตายพอดี
โอ้ย
อืมมันตัวใหญ่ไร
ตัวใหญ่ควายใหญ่ทึกใหญ่เนาะ
เออแต่มันบ่ได้ส้นบ่บัดนี้
แต่บ่ได้ซน
เออ
ก็เห็นมันก็ยึกจึกโลดมันยือัน
เออมันยืนอยู่ต้นหนามไม่เฮี้ยง
เออตัวหนึ่งนั่นล่ะตัวใหญ่เขาตัวนั้นควายตัวนั้นมันยืนเขามันใหญ่แฮงเขายาว
ตัวเดียว โอ้ตัวเขาเอิ้นว่า ควายเขาเล่
เออนั่นล่ะมันยาวแฮงเขาตัวนั้นตัวมันยืน
เออ เออมันควายเขาเล่ปางช้างสิ
เออเออก็เป็นละเขาใหญ่
อืม โอ้ควายเขาเล
บัดนี้ บัดที่ว่าอัน ตัวมันแล่นออกหน้านั่นเขาบ่ทันบ่ยาวยาวปานใด
อืมเขาของความบ่
เขากลมๆตัวหนึ่งบ่แล่นไปหารถมอไซค์เขากลมๆคือกัน
อืมอืม
ตัวเขายาวๆนั่นแล่นมาหาแม่เฮียงบัด
อืม
ยึดจึกรถ
อืม
ควายตัวนั้น ควายดำเด้ดำทั้งสามตัว
ติ โอ้
บ่ตัวอันตัวใหญ่ควายดำ
เป็นควายดำทั้งสามตัวเลย
แม่น
ควายดำทั้งสามตัว
เออ สร้างบ่ความฝันเห็นจนว่าตี
สี่ครับ
4นี่ล่ะ
อื
ก็แม่นเป็นตัวเลขสิเป็นอีหยัง
ม เอ้าไม่ยังบ่เห็นเลขบ่
เฮียงว่ะ บ่เห็นแล้วก็เห็น
บ่ได้สังเกตติเลขก็น้ำตัว
บ่ได้สังเกตนำตัวควายก็บ่สังเกตนำความย้านเนาะ
โอ้ โอ้ย่านติ
ความย้าน
โอ
มันแล่นมาก็ย้านเนาะก็มันแล่นมาสามตัว
้
มันก็ยาวสิเด้เขามันเนาะ
โอ้
เขายาวยาวส่ำแขนนี่ล่ะแต่ละ
เอ้าสามมันก็สามอยู่แล้วนี่
เออก็สามก็แล่นมาสามตัวว่าสามสี่แล้วมันเฮียงว่า
อืม เอ้าคือเป็นสามสี่
เอ้า ก็น้ำสี่เนาะควายเนาะ
ติไม่เฮี้ยงตีควายเป็นน้ำสี่บ่
เออเฮียงตีน้ำสี่แล้วเฮียงไว้สี่เนาะ
อ๋อ
สามสี่แล้วเฮียงตี3443นี่แหล้ว
อืม โอ้มันมาหยุดตัวตอนหน้าตัวเดียว
มาหยุดอยู่หน้าตัวเดียว
แต่ซุปหนึ่งสองตัวนึงมันแล่นไกลไป
มันแล่นตัวหนึงน่ะแล่นออกค้างตัวหนึงก็แล่นกายตัวหนึงยื่นแล่นมาหาแม่เฮียงมันก็ยึดจึกรถ
เออ อืม
มันมีสามตัวมันแล่นกันมานั่นสามตัวเฮียงกันมาสามตัว
อืม อืม
บัดมันมาฮอดจะฮอดแม่เฮียงมันตึงก็แล่นกายบัดนี้ตัวหนึงบัดแล่นออกค้างมานำทาง
เออ
มอไซค์คันนั้นเพิ่นว่ามอไซค์นั่นขี่มาทางหลังแม่เฮียงมันสิเลี้ยวหนีบัดนี้เลี้ยวหนีแล้ว
เออ
แม่เฮียงก็สิเอาตีเอาควายล่ะเคยฝันจังซั่น คันฝันแบบนี้มันสิเป็นแบบ3443
เออ สามสี่ตัวเดียวเลยเนี่ย
34ตัวเดียวนี่แหละ
โอ้ย คือมีตัวเดียวคนหมด
มีหยังบ่เอาฝันจังซี่เนาะ
ไม่ ปกติกล้วยมาสามตัวนี่ไม่เฮี้ยงบ่เอาสามไม่เฮี้ยงเอาแค่สองตัว
ก็เอาสามแล้วก็สาม
เออเลขมันมาสามตัวเลย
สามเข้าไว้ก็ตีแล้วเดี๋ยวตีแล้วตีเอาสามสามสี่ตัวเดียว
ฮะ สามสี่ตัวเดียวอ๋อ
มันบ่ได้ศูนย์ได้หยังแหม
เออ เอา34ตัวเดียวเด้อ FC ครับผม
เดี๋ยวแต่สิตีเอาตัว FC ก็ได้
ตัวเดียวแข็งๆได้
แม่เฮียงเอาตัวนี้แหล้ว 34ตัวเดียวแล้ว
บ่ต้องตีเอาหลายแม่เฮียงตีเอาตัวเดียวแข็งๆ
บ่ 34ก็33 44นู่นแหล้วก็เลข3ตัวเนาะมันมาเบิดเนาะ แม่เฮียงก็บ่ฮู้แล้วตัวนี้ก็ว่าตี34โลดแล้ว
เอา34ตัวเดียวเด้อ
อืม
เพราะว่าเจ้าของก็มักอยู่บ่
เจ้าของเห็นจังซั่นมักโลดแล้ว34โลดแล้ว
ที่
34 43นี่แหล้ว
เอา FC ครับแม่เฮียงปกติตีเลขแม่นเนี่ย เพิ่นเคยตีเลขเคยได้เลขมาแม่นๆงวดนี้เพิ่นฝันเห็นควายพอไว้ตีให้บ่ถือครับ FC ครับ
ควายสามตัวแล่นมานำกันโด่งๆมานำทาง
เออ จากมันสิเป็นหยังบ่ฮู้ล่ะแม่เฮียงต้องตีเอาจังซี่เนาะครับเนาะ
แล่นออกสองตัวบัดนี้ แล่นออกสองตัวมันสิมาสองตัวแต่พี่น้อง <laughs> สามตัวเนาะตัวนึง
เออ สามตัวมี
มันหยุดจึ๊กตัวหนามีแห้งเนาะควายบักเล่ใหญ่เนาะ
เออ
ควายเขาใหญ่ๆยาวๆ
อืม
บัดตัวมันแล่นหนีอันแล่นก่อนนั่นมันเป็นเขาอันบ่ยาว
อืม
บ่ยาวแต่บ่ยาวเท่าอันตัวมันยืนสนามมีแห้งบัดนี้
อืม
บัดตัวมันแล่นชนมอไซค์นั่นก็โตซ้ำกันกับตัวมันอันนี้นั่นล่ะ
อืม
โตใหญ่ซ้ำกันล่ะควายน่ะ
แม่เฮียงเห็นส่วนใดมันที่ชัดเจนที่สุดควายสามตัวนี่
ส่วนใดเห็นเบิดโต
เออ เห็นหมดตัวเลย
แม่นเบิดโตทั้งสามตัวก็มันแล่นมาเนาะแล่นเป็นโตควายมาเลยแหม
อ๋อ มันเป็นไปได้บ่สามตัวนี่คือ312นี่
แล่นโด่งๆมาแหม บ่ฮู้คือกัน
อืม
แต่ว่ามันมาจังซี่มาสามตัวกันเด้
อืม
บัดนี้ตัวนึงเพิ่นมันก็เลี้ยวหนีบัดตัวนึงก็ผ่านไปบัดนี้
อื
บัดนี้ตัวนึงบัดมายืนอยู่ต่อหน้าแม่เฮียงบัดนี้
ม อืม คันแม่เฮียงตีควายเป็นสี่เนาะ
แม่น
เออสามตัวมันก็12ขา
บ่ฮู้แม่เฮียงบ่ฮู้ตีจังซั่นแม่เฮียงเอาเห็นทั้งสามตัวก็สามโลดแล้ว
อืม เออสามตัวแล้วบ่
เออควายก็เป็นสี่ก็ตีสี่โลดแล้ว
อืมเอา อันนี้เขียนไว้ซื่อหรอกครับอยู่ซี่ครับ แต่ว่า ความ ส่วนตัวของพ่อไว้คันแม่เฮียงฝันจังซี่ปุ๊บนี่ เคยตีให้เราถือที่หนึ่งอยู่ เออ519นอนแล้วก็มืองวดแล้วก็ล้านแตก เออ งวดนี้ครับอยู่ที่ผมตีให้312เพราะว่า3มันมาแล้วทั้งหน้า
ควายสามตัวนี่พี่น้อง
เออควายสามตัวมัน
มันแล่นนำทางแหละมันแล่นนำทางแล่นโด่งๆมา
เออ เออมันก็12ขาเนาะสามตัว12ขา
เออ
ตีไว้ง่ายว่า3 4 12 12ขากับ312 เอาอันนี้ส่วนตัวนะครับเด้อ
เออ ส่วนตัว
มีเฮียงเพิ่นส่วนตัวเพิ่นเอา34ตัวเดียวเม็ดเดียวโคโลเอา
สามสี่ เห็นควายสามตัวนั่นแล่นนำทางเนาะ
อืม เออ
แล่นโด่งๆมา
อันนี้พอไว้ตีเอาซื้อดอกครับอยู่ซี่ครับผม อยากได้สามตัวก็ได้ตีให้หนนะ เออคันสองตัวคันว่าโอ้ยเลขตัวนี้มันบ่งามมันออกยากไว้34นี่ว่าซั่น FC ก็หันไปใส่312ก็ได้ครับ FC ครับผม
สามสี่ตามไม่เฮียงหลายสิเอ้ย
เออ เอา
อันนี้ได้เงิน
โชคมัน
มีเฮียงฟันสิลามีเฮียงจำได้คักเลยตีสี่นี่
ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเด้อความฝันก็คือความฝันบ่ฮู้ว่าสิมาแม่นบ่นะครับเนาะแต่ละคนนอนอยู่นำกันแท้ๆก็ยังฝันคนละอย่างครับพี่ครับผม
ตีสี่สิมาตีห้า
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่เฮียงหลายครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ